ย้อนกลับไปปีก่อนนะครับโน้ตบุ๊กที่สร้างกระแสได้ดีมากๆนะครับก็คือ Infinix InBook X1 นะครับด้วยจุดเด่นของมันก็คือราคาเริ่มต้นเพียง 11,990 บาทนะครับได้ทั้งตัวเครื่องที่เป็นอลูมิเนียม ตัวจอภาพเป็น IPS นะครับ CPU Core i3 แล้วก็เรื่องของฟีเจอร์อื่นๆที่เรียกได้ว่าครบครันเกินราคา และในปีนี้ครับมันกลับมาแล้วกับ Infinix InBook X2 นะครับเครื่องนี้แต่ว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างมีจุดแตกต่างจากรุ่นก่อนอย่างไรไปชมกันครับ ในยุคที่หลายๆคนนะครับ work from home มั่งเรียนออนไลน์มั่งนะครับการหาโน้ตบุ๊กดีๆสักเครื่องมาใช้งานก็เป็นเรื่องจำเป็นที่เลี่ยงไม่ได้นะครับแต่ว่าโน้ตบุ๊กส่วนใหญ่อาจจะราคาสูงนะครับขณะที่ความต้องการของหลายๆคนอาจจะแค่ต้องการโน้ตบุ๊กราคาเบาๆที่พอใช้งานได้ ซึ่งในปีก่อนนะครับ Infinix InBook X1 เนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี เพราะว่าราคามันเริ่มต้นเพียง 11,990 บาทนะครับขณะที่ได้สเปคที่เรียกได้ว่าครบเครื่องสำหรับความต้องการในการใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรียนออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานนะครับ และก็ปีนี้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แน่นอนว่าคุ้มเหมือนเดิมแน่นอนกับเครื่องนี้ครับ Infinix InBook X2 นะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับก็คือน้ำหนักที่เบาลงนะครับ น้ำหนักเริ่มต้น 1.24 กิโลกรัมเบากว่ารุ่นก่อนอยู่ที่ประมาณ 200 กรัมนะครับ นอกจากนั้นตัวเครื่องยังมีขนาดที่เล็กกระทัดรัดลงนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบไปดูว่ามันเล็กลงยังไงบ้าง แล้วก็เรื่องของจอภาพยังถือเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มาพร้อมจอภาพแบบ IPS ความสว่างที่ 300 nit เป็น 100% sRGB แน่นอนครับ มันให้เรื่องของสีสันเรื่องของความคมชัดของภาพเนี่ยที่ดีกว่า เรียกได้ว่าดีที่สุดในคลาสในราคาค่าตัวบอกเลยแล้วกันนะครับ รุ่นนี้เริ่มต้นที่ 12,990 บาทสำหรับ CPU ที่เป็น Core i3 ซึ่งถือว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ จุดเด่นของมันอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของสีสันนะครับ จะเห็นว่าสีตัวนี้ที่ทีมงานได้มาเป็นสีน้ำเงินนะครับคอนเซปต์ของ Infinix InBook X2 เรียกได้ว่าเป็นเขาเรียกคอนเซปต์ว่าจุดประกายโลกแห่งสีสัน เพราะว่านอกจากมีสีน้ำเงินแล้ว ยังมีสีเขียว สีแดง และก็สีเทาด้วยนะครับ เรียกได้ว่าใครอยากได้สีสันที่ไม่เหมือนใคร ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้ และนอกจากสีสวยแล้ว วัสดุตัวเครื่องยังเป็นอลูมิเนียมด้วยนะครับ เห็นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นอลูมิเนียมมีสีนะครับ จะเห็นว่ามีสี2เฉดนะครับ ทั้งด้านบน และด้านล่างด้วยนะครับ ก็เป็นวัสดุที่เป็นอลูมิเนียม เพราะฉะนั้นเรื่องของความแข็งแรงก็ดีกว่าโน้ตบุ๊กที่เป็นแบบพลาสติก PU ทั่วไปนะครับ แล้วก็ยังช่วยในการระบายความร้อน ด้านล่างนะครับ ก็จะมีพัดลมนะครับ แล้วก็ช่องระบายความร้อนยาวๆตรงนี้ ช่องด้านบนตรงนี้ก็จะมีช่องพัดลมในการระบายความร้อนด้านหลังอีกทีนึง2จุดตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงนะครับ ซึ่งจะแตกต่างรุ่นก่อนรุ่นก่อนลำโพงจะอยู่ข้างใน แต่ตัวนี้ลำโพงจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งจะให้เสียงที่ดีกว่ากว้างกว่านะครับ ก็เป็น DTS Audio เช่นเดียวกัน ภายในนะครับคีย์บอร์ดเป็นแบบ chiclet ขนาดใหญ่นะครับ feeling การพิมพ์ทีมงานลองใช้งานมาประมาณ 1 สัปดาห์ก็ถือว่า feeling การพิมพ์เนี่ยจัดว่าดีมากๆ แล้วก็ touchpad ใหญ่ย้ำว่าใหญ่มากๆนะครับ ถ้าใช้งานโดยที่ไม่ใช้คีย์บอร์ดแยกหรือว่าใช้เมาส์แยกผมว่ามันก็สามารถตอบสนองการใช้งานได้ นี่คือจุดเด่นนะครับ เดี๋ยวทีมงานมีเทียบให้ดูว่า X1 กับ X2 ต่างกันอย่างไรบ้างครับ มาเทียบข้อแตกต่างระหว่างตัว Infinix InBook X1 นะครับเครื่องนี้สีเทานะครับ แล้วก็ X2 เครื่องสีน้ำเงินที่ทีมงานได้มาทดสอบนะครับ หลักๆก็คือเรื่องของขนาดนะครับตัวนี้จะเล็กกว่าพอสมควรนะครับ เพราะว่าน้ำหนักเนี่ยเบาลงไป 200 กรัมนะครับ นอกจากนั้นตัวของกล้องเว็บแคมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเว็บแคมมาตรฐานนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเว็บแคมที่ทาง Infinix มีการปรับแก้ก็คือพวกลดเรื่องของ noise นะครับ แล้วก็เพิ่ม Dual Starlight นะครับ ก็คือมีไฟ จะบอกว่าไฟแฟลชก็ไม่เชิงเรียกว่าไฟต่อเนื่องนะครับ โดยการเปิดก็คือกดฟังก์ชัน Space Bar นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยให้การประชุมการ conference ต่างๆนะครับ มีความสว่างมากขึ้น หน้าเราเนี่ยผ่องขึ้นพูดกันง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเว็บแคมทั่วไปเวลาเราประชุมหน้าจะมืดๆเกรงๆนะครับ เดี๋ยวผมโชว์อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าหน้าตาเวลาก่อนใช้กับหลังใช้เป็นยังไงครับ เหมือนใช้ Baby Face นะประมาณนั้นนะครับ คีย์บอร์ด layout เหมือนเดิมนะครับ โครงสร้างคล้ายๆเดิม แต่ว่าปุ่มของตัว X2 เนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อย แล้วก็แบนกว่าเล็กน้อยนะครับ ก็จะช่วยให้พิมพ์ได้อย่างสะดวกขึ้น เพราะว่าตัวเก่าเนี่ย จะมีปุ่มที่เล็กกว่านะครับ touchpad ตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ต่างอย่างเห็นได้ชัด วัสดุหลักๆ ก็เป็นอลูมิเนียมเช่นเดียวกัน และจุดเด่นของ 2 รุ่นที่คล้ายๆกันก็คือเรื่องของจอภาพนะครับ 100% sRGB Full HD IPS เหมือนกันนะครับ ถ้าเทียบกับราคาเนี่ยถือว่าให้มาเกินราคาทีเดียวนะครับผม เทียบขนาดนะครับ ให้เห็นชัดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะซ้อนให้ดู นี่นะครับ ก็อันนี้ขนาดประมาณนี้จะเห็นว่าขอบข้างบนเนี่ยตัว X1 จะกว้างกว่าเล็กน้อยนะครับ ขณะที่ X2 เนี่ยก็จะย่นลงไปนะครับ ส่วนด้านข้างจะพอๆกัน แต่ว่าจะสั้นกว่าในส่วนของขอบจอด้านนอกนะครับ แล้วก็ เรื่องของการเปิดเครื่องนะครับ จะไม่มีขอบเกินมาแบบ X1 นะครับ ก็จะเป็นขอบย่นเข้าไปนะครับ ก็ช่วยให้เปิดง่ายขึ้นโดยที่มันไม่มีขอบมาเกะกะนะครับ นอกจากนั้นก็คือเรื่องของพอร์ต ตัว X2 เนี่ยจะมีการปรับพอร์ตเล็กน้อยนะครับ X1 เนี่ยพอร์ต USB Type C จะอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับ อยู่ฝั่งซ้าย เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานต่างๆ เช่นการชาร์จเนี่ยก็ต้องใช้ฝั่งซ้ายหมดนะครับ ขณะที่ X2 เนี่ยจะมี Type C อยู่ฝั่งนี้ 1 ตัว ก็มี Type A 1 ตัวนะครับ HDMI เรียกได้ว่าเอาง่ายว่าตัด Type C ตรงนี้ออกนะครับ ไปใส่อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ตัว X1 นะครับจะมีตัวอะแดปเตอร์นะครับเป็นหัวกลม แต่ว่า X2 จะใช้เป็นอะแดปเตอร์แบบ Type C 45 วัตต์นะครับที่ให้มาด้วย อีกฝั่งหนึ่งก็จะมี SD card reader เหมือนกันนะครับ มี headphone jack เหมือนกัน แล้วก็จุดแตกต่างจุดหนึ่งก็คือย้าย Type C ฝั่งนู้นมาอยู่ฝั่งนี้นะครับทำให้เวลาเราจะชาร์จตัวเครื่องเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้สามารถชาร์จได้ตามสะดวกเลย แต่ว่าก็จะเหลือพอร์ต USB Type A พอร์ตเดียวนะครับ ขณะที่ตัว X1 ก็จะมี USB Type A 2 พอร์ตนะครับ แต่ว่าหลักๆผมว่าเรื่องของขนาดมากกว่า เพราะว่าขนาดมันเล็กลงทำให้เรื่องของ พอร์ตก็มีความ ที่จะต้องปรับปรุงมากขึ้น ส่วนท้ายเครื่องนะครับ เครื่อง X1 ด้านล่างนะครับ จะหนากว่าอย่างเห็นได้ชัด อันนี้เห็นชัดๆเลยนะครับ เพราะว่ามีช่องระบายความร้อนด้วย แล้วก็ ตัวบานพับนะครับ ตัวนี้จะเป็น 2 ชิ้นนะครับ X1 ส่วน X2 ก็จะเป็นชิ้นเดียวนะครับ จะทำให้เครื่องเนี่ยบางกว่าแล้วก็เบากว่าด้วย ส่วนด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมเทียบไปดู อันนี้ก็ ไม่ต่างกันมากนะครับ มีช่องระบายความร้อนขนาดใหญ่เหมือนกัน แล้วก็ พัดลมน่าจะตรงกลางเหมือนกันนะครับ ก็ ส่วนน้ำหนักก็เรียกได้ว่าต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ อันนี้ก็อันเนี้ยประมาณโล4โล5นะครับ ส่วนอันเนี้ยน้ำหนักอยู่ที่ 1.24 กิโลกรัมก็เรียกได้ว่าเบากว่าตัว X1 ประมาณ 200 กรัมครับ หลังจากได้ใช้งานมาประมาณ 1 สัปดาห์สำหรับ Infinix InBook X2 ตัวนี้นะครับ โดยเครื่องที่ทีมงานได้มาทดสอบเนี่ยเป็น CPU Core i7 RAM 8 GB นะครับ แน่นอนว่ามันสามารถตอบสนองการใช้งานต่างๆ ได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเปิด Chrome กี่แท็บนะครับ ไม่ว่าจะเปิด Excel PowerPoint ดูหนังฟังเพลงดูหรือดู Netflix เนี่ย ก็สามารถตอบสนองได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกจาก Core i7 ที่ทีมงานได้มาทดสอบนะ ก็จะมี Core i3 Core i5 นะครับที่เป็น Generation ที่ 10 ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่ามันเก่าไปสักนิดนึงในยุคปัจจุบันเพราะว่ามัน 72 แล้วนะครับ แต่อย่าลืมว่าราคาเริ่มต้นมันเพียงแค่ 12,990 บาท ซึ่งในยุค Generation ที่ 10 ผมว่ามันเพียงพอในการใช้งานทั่ว ๆ ไปแล้ว อีกจุดเด่นหนึ่งของ Infinix InBook X2 คือมาพร้อม Windows 11 ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ย้ำว่า Core i3 12,990 บาท ก็มาพร้อม Windows 11 ลิขสิทธิ์แท้ให้มาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นซื้อเครื่องมาพร้อมใช้นะครับ ประสบการณ์ใช้งานอื่นๆนะครับ ในส่วนของคีย์บอร์ด feeling การใช้งานที่เรียกได้ว่าดีมากๆนะครับ feeling การกดการพิมพ์สัมผัสสามารถตอบสนองได้เป็นอย่างดี จอภาพนะครับ เป็นจอภาพแบบ IPS 100% sRGB แน่นอนว่าการแต่งรูปการดูหนังต่างๆ ให้ประสบการณ์ที่ดีมากๆกว่าโน้ตบุ๊กที่ราคาเท่ากัน นอกจากนั้นนะครับก็จะมีเรื่องของพอร์ตที่ปรับให้เป็น Type C 2 ฝั่ง สามารถชาร์จได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แต่ว่านิดนึงที่ขอทีมงานขอเป็นข้อสังเกตก็คือเรื่องของการระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้พัดลมค่อนข้างเสียงดัง และมีอุณหภูมิที่สูงมากๆนะครับ เกือบ100 องศานะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าใช้งานได้ไหมก็ใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาครับ แค่มันสูงไปนิดนึง ส่วนหนึ่งเข้าใจได้ว่าเป็นเรื่องของตัวเครื่องที่บางเบาทำให้การระบายความร้อนอาจจะทำได้ช้ากว่าโน้ตบุ๊กรุ่นก่อนๆนะครับผม ถัดมาเป็นเรื่องของตัวเครื่องที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ มันสวยมันดีนะครับ เรื่องของความหรูหราเนี่ยดีกับราคา แต่ว่าอาจจะมีเรื่องรอยนิ้วมือติดได้นิดนึง แต่ว่าเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายแล้วครับ และก็ สุดท้ายก็คือเรื่องของเว็บแคมที่มีไฟแฟลชจะเรียกไฟแฟลชก็ไม่ถูกนะครับ ต้องเรียกว่าไฟต่อเนื่อง Dual Starlight ที่ช่วยเพิ่มเรื่องของความสว่างนะครับ เดี๋ยวทีมงาน test ให้ดูว่ามันเพิ่มความสว่างจากปิดกับเปิดต่างกันอย่างไรนะครับผม มาทดสอบในส่วนของกล้องเว็บแคมและคุณภาพเสียงของ My Infinix InBook X2 นะครับ อันนี้ยังไม่เปิด Dual Starlight นะครับ ก็มีความสว่างประมาณนึง อันนี้ทีมงานใช้แค่ไฟห้องเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้เปิดไฟแฟลชด้วย แล้วก็อันนี้เปิด Dual Starlight ครับ จะเห็นว่าตรงกลางของตัวหน้าตรงคิ้วเนี่ย ตรงคิ้วนะครับ มันจะมีความสว่างขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แต่ว่าถามว่ามันสว่างมากจนแบบเหมือนเห็นมิติหน้าอะไรขนาดนั้นก็คงไม่ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถามว่ามันช่วยได้ไหมมันก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งเวลาสมมติถ้าเราประชุมในที่ห้องมืดๆหรือว่า ในห้องที่ไม่ได้มีความสว่างมากก็ช่วยได้พอสมควร แต่อาจจะไม่ได้แบบเหมือนไฟแฟลชขนาดนั้นนะครับผม สรุปส่งท้ายนะครับสำหรับ Infinix InBook X2 นะครับต้องบอกว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ราคาโคตรคุ้มนะครับ สามารถใช้คำว่าราคาโคตรคุ้มได้เพราะว่าเริ่มต้นเพียงแค่ 12,990 บาท คุณจะได้ทั้ง Core i3 จอภาพเป็น IPS นะครับ ตัวเครื่องเป็นอลูมิเนียม เรียกได้ว่าการใช้งานต่างๆเนี่ยสามารถตอบสนองได้เรียนออนไลน์ work from home นะครับ หรือว่าอยากให้แรงขึ้นนะครับยังมีรุ่นที่เป็น Core i5 ในราคา 18,990 บาท และตัวท็อปตัวนี้นะครับ Core i7 อยู่ที่ 21,990 บาท มาพร้อม Core i3 57 Generation ที่ 10 Windows 11 ลิขสิทธิ์แท้ จอภาพเป็น IPS 100% sRGB พอร์ตครบนะครับ เรียกได้ว่าครบเครื่องมากๆสำหรับยุคโควิดแบบนี้ ประหยัดงบไว้ซื้อโน้ตเครื่องนี้ใช้งานได้อย่างน้อยก็ปี 2 ปีสบายๆครับสำหรับราคาเริ่มต้นเพียงย้ำอีกที 12,990 บาท ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ JD Central นะครับ เฉพาะรุ่น 12,990 บาท ส่วนรุ่น Core i5 Core i7 สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของทาง Infinix ทั่วประเทศ สุดท้ายนี้ทีมงานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ